ห่างๆกันไปกับสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้อัพคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ในคอกไก่คอกกาเด้อพี่น้องเด้อ เป็ดเกลือไก่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อิ่มน้ำสำราญเบิดละ เกลือหมู <coughs> หมูก็ออกกระจับเข้ามาได้แล้วพี่น้องเอ้ย เป็ดนี่นานเบาะเบาะเป็ดนี่ บ่คือไก่เบาะเบิดแล้วไก่เหลือแต่เป็ด เป็ดสองแม่เด้อพี่น้องเด้อ เอ้า คือคือมีไก่ย่างห้างหน่วยหนึ่งไปใช่ ฮะ พี่น้องเห็นอยู่บ่เสียงหยังวะ เฮ้ย ลองเอาเบาะกับเป็ดลองเบิ่ง อืมเบาะกับเป็ดนั่นล่ะ เป็ดแม่นี่พี่น้อง อันนี้ก็อนุบาลไก่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ แปดโตยังสิจับมาอีก ยังสิจับมาอีกหกโตเป็นสิบสี่โตนะพี่น้องเนาะ จับมาอันนี้เบาะเบิดพี่น้องเฮ็ดอนุบาลไก่เบิด แล้วก็มีหลอดไฟใต้ให้เด้อพี่น้องเด้อ ต้มหลายโตแล้วไก่น้อยส่วนนี้ก็ จับต้มหลายโตแล้ว เติบละ เหลือแต่ไก่แม่หนึ่งแต่กะหน้าบ่ให้บ่บอกเลยพี่น้องเก็บเป็นความลับก่อน มันมันมันไข่อยู่ อยู่นอกครัวนะพี่น้องเอ้ย เหลือแม่หนึ่ง นี่นี่แม่นี่แหละ แม่นี่สิอันนั้น เบาะแล้วแม่หนึ่งสิจับเหลือแม่หนึ่งยังทันเบาะ ย่านโจรเบิ่งคลิปนี่เขาสิเอาเข้ามา เอาเนาะพี่น้องเพราะมันอยู่ในคอก นี่นอกหัวเอา ต้องเก็บเป็นความลับนะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ทันเขาเข้ามาเอาสบาย ถ้าตอนแรกก็สิจับเขาตัวนี้ มีลูกหกตัว ก่อนที่จับมันแนวนี้พี่น้องมันแม่มัน ให้ลูกเทื่อละ แม่ละโตสองโตนะก็เลยจับให้มัน ซ้ำใหม่ซะเนาะพี่น้องเนาะ กินอิ่มแล้ว จูดขี้เหงื่อเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวไปเกลือปลาก่อน ต้มบอนพี่น้อง นี่แหละใส่กำลับเกลือหมูแต่ละมื้อก็บอนเลยพี่น้อง เบิดแล้วมื้ออื่นก็จะไปเอาหน้าปลาร้าอีกมื้อนึง บอน ปลาก็คุ้นๆเลยพี่น้องเสื่องเสื่องปลา หลายแล้ว นับพันแล้วนี่นับหมื่นเลยบอน เห็นบ่พี่น้อง พอได้แยงแต่ละมื้อ มันบ่มีหวังขายออกพี่น้อง ขนาดจะคิดวิธีใด จั่งสิได้ขายเนาะ มันโตงาม มาละ ต้มงาม เอา เบิ่งต่อเนาะ เต็มบ่อเลยเด้อพี่น้อง ต้นเขายังบ่ได้เกลือทั่วถึงเด้อพี่น้อง ไปซ้าย บ่ให้หมาเข้าเด้ออัดไว้หมาสิเข้า บางโตมันก็ตกโซ่นะพี่น้องขึ้นมาตายเนาะ บัวสีนี่ก็เป็นสองต้นเลยเด้อพี่น้องได้ได้ลูกมาแล้วนี่ บัวสีนี่ สีชมพูนี่ อันก็ ออกมาสามสี่ต้นแล้วต้นก็ ตัวจะเป็นสีม่วงเลย สีม่วง หากมันยังบ่บาน เนาะพี่น้องเนาะ ต้นบอน อืมเปื่อยละ ทีนี้ก็สิมาหุงข้าวเด้อพี่น้องเด้อ หุงข้าวบ่แม่บอก
อืม ถูกแล้ว
หุงข้าวกินกับหยัง อืมโอเค พอ <coughs> ก็สิบ่ลงคลิปก็เจ็บท้องก็น่าก็บ่สบายนะพี่ ตั้งแต่มื้อมาแต่งานดองเขาพู้นแหละ เจ็บท้องลงท้องนะ กำลังสิดีจักหน่อยผัดไปกินไอ้ อีสังเมื่อคืนนี่ ไปกินเลือดแปลงเป็ดแค่ปะเฒ่าวัดเจ็บท้องอีก กับเบียร์นะมันแบบ เจ็บท้องขับถ่ายสองสามเทื่อ เข้าห้องน้ำ ก็เลย บ่ได้ลงคลิปเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องมีแต่ มาขอเว้าส่ำนี้ครับถ่ายรีวิวในเรือนที่ซานหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าเนาะ